สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่อง การเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก วันนี้คณะกรรมการ ตำรวจแห่งชาติซึ่ง นายกเศรษฐาทวีสินนั่งเป็นประธาน ประชุม เรื่องเร่งด่วน เรื่องร้องเรียนคณะกรรมการสอบจริยธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่อง การ ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออกจากราชการนั้น ผิดขั้นตอนผิดกฎหมายหรือไม่ ซึ่ง พิจารณาความเห็นสองหน่วยงานหน่วยงานแรกคือคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้ให้ความเห็นว่าการให้การสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก ออกจากราชการ ในระหว่างการสอบสวนนั้น ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่คณะอนุกรรมการ ตรวจสอบจริยธรรมตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีความเห็นมติเป็นเอกฉันท์ว่าการ ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กออกจากราชการ ในระหว่างการสอบสวนนั้น เป็นการทำโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว วันนี้ สองประเด็นนี้ เป็นเรื่องร้อนในสังคมคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ โดยนายกเศรษฐาทวีสินเป็นประธานจึงนั่งประชุมและพิจารณากัน สรุป มติเป็นเอกฉันท์สิบสองต่อศูนย์ การให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ออกจาก ราชการนั้น เป็นการกระทำโดยชอบแล้ว นี่เป็นมติที่แถลงออกมา แจ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบ เรื่องวุ่นวุ่น ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่ง นายตำรวจตำรวจใหญ่หลายท่าน โดนข้อกล่าวหา หลายเรื่อง นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าต้องยอมรับว่ายุคนี้เป็นยุค ตกต่ำอย่างถึงที่สุด ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นตำรวจ มีประเด็นพัวพันมีข้อกล่าวหามีเรื่องฟ้องร้องกัน นัวเนียอีลุงตุงนางไปหมด แล้วจะให้ประชาชน ไว้ใจเชื่อใจ ตำรวจได้อย่างไร นี่ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบ ประเด็นที่สอง สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยร่วมกับสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์และเครือข่ายสมาชิก ได้เข้าพบ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่จังหวัดนนทบุรี ติดตามเรื่องข้อร้องเรียนวันกรรมกรสากล หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด ซึ่งได้ยื่นไว้แล้ว ข้อเสนอติดตาม ปีที่แล้วก็ติดตามครับปีนี้ติดตามอีก ประเด็นเกี่ยวกับประกันสังคมประเด็นแรก รัฐต้องตั้งโรงพยาบาลประกันสังคมให้ผู้ประกันตน ตามสัดส่วน ผู้ประกันตนแต่ละพื้นที่ พร้อมกับผลิตแพทย์พยาบาลบุคลากรด้านอื่นๆของสำนักงานประกันสังคมเอง ซึ่งเรื่องนี้ เราเสนอ มาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยสำเร็จ เมื่อวานก็ไปติดตามอีก ได้รับคำตอบว่า ตอนนี้ สำนักงานประกันสังคม ยังไม่อาจดำเนินการเรื่องจัดตั้งโรงพยาบาลประกันสังคมได้ โดยจะจัดตั้งสถาบันทางการแพทย์แทน นำเรียนพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนมาตราสามสาม สามเก้า สี่สิบทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่า ทำไมสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยร่วมกับสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจถึงนำเสนอให้จัดตั้งโรงพยาบาลประกันสังคม เพราะกองทุนประกันสังคมปัจจุบันนี้ที่เราส่งเงินสมทบทุกเดือนนั้น มีเงินอยู่ สองจุดห้า ล้านล้าน ทำไมสงฆ์มีโรงพยาบาลสงฆ์ครับ ทำไมตำรวจมีโรงพยาบาลตำรวจครับทำไมทหารมีโรงพยาบาลทหารครับแล้วทำไมผู้ประกันตนที่มีเงินกองทุนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยถึงมีโรงพยาบาลตัวเองไม่ได้ครับ ความคิดเห็น บอร์ดประกันสังคมอดีตบอร์ดประกันสังคมบางท่านบอกว่า โรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลทหารใช้งบประมาณแผ่นดินสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลประกันสังคมค่าบุคลากรจ้างบุคลากร ค่าบริหารจัดการค่าสร้างโรงพยาบาลเป็นหมื่นล้าน ยังไม่สามารถทำได้ ทำไมทำไม่ได้ครับ เงิน สองจุดห้า ล้านล้านเอาไปไหนครับ ที่เรานำเสนอ ให้จัดตั้งโรงพยาบาลประกันสังคมนั้น ภาพสะท้อนเห็นชัดเจนคือช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่ง ดาราป่วย ทั้งทั้งที่ออกข่าวว่าโรงพยาบาลเต็มทำไมวันเดียวมีเตียงรักษาครับ ผู้ประกันตนป่วยติดโควิดนอนรอเตียงสามวันสี่วัน ไปเจ็บป่วยไปรักษาตามโรงพยาบาลเอกชนที่ รับสิทธิประกันสังคม ไปพบแพทย์แปดโมงห้าโมงเย็นยังไม่เสร็จก็มีครับ ไปรักษาทีไรได้ยาครอบจักรวาลพาราเซตามอลทุกที ทำไมศักดิ์ศรีผู้ประกันตน ถึงไม่เท่าเทียมกับ ดาราคนชื่อดัง ถึงไม่เท่าเทียมกับการรักษาพยาบาลทั่วไปครับ นี่เป็นประเด็นหลักว่าศักดิ์ศรีของผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบสำนักงานประกันสังคมจนมีกองทุนเติบโตตอนนี้ สองจุดห้า ล้านล้าน ทำไมสร้างไม่ได้ครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับหรือท่านกลัวว่า โรงพยาบาลเอกชนไม่ได้ค่าหัวครับ เราสงสัยได้ครับเพราะว่า เราเป็นเจ้าของเงิน ทำไมเกาหลีใต้เขาทำได้ครับ คำตอบก็อ้างว่า สำนักงานประกันสังคมไม่มีความรู้ด้านการบริหารจัดการ แพทย์การการบริหารจัดการเรื่องโรงพยาบาล ขับรถ จะไปให้ไปขับเครื่องบินนั้นไม่สามารถทำได้ นี่เป็นคำตอบที่เราได้ยินเมื่อวานนี้ แล้วทำไม สงฆ์เขามีความรู้เรื่องแพทย์เหรอครับ ตำรวจมีความรู้เรื่องแพทย์เหรอครับทำไมเขามีโรงพยาบาลได้ครับแต่ทำไมประกันสังคม มีโรงพยาบาลไม่ได้ครับ ประเด็นที่สอง สนับสนุนส่งเสริมให้มีการจัดตั้งสถาบันการเงินของผู้ใช้แรงงานธนา จัดตั้งธนาคารแรงงาน วัตถุประสงค์ก็คือ ทำไมเงิน กองทุนประกันสังคม สองจุดห้า ล้านล้านนี้ถึงตั้งธนาคารไม่ได้ครับ เจียดมาสักหมื่นล้านก็ได้ครับ ให้ผู้ประกันตนไปกู้เงินของเขาเอาเงินบำนาญชราภาพค้ำประกันก็ได้ แต่เวลาปล่อยให้รัฐกู้ ในนามพันธบัตรรัฐบาล หนึ่งจุดห้า ล้านล้านทำไมไม่มีใครออกมาพูดครับ ทำไมไม่มีใครสอบถาม เราเป็นเจ้าของเงินสักคนเดียวครับ ใช้อำนาจผู้บริหารในสำนักงานประกันสังคมไม่กี่คนครับ และ เอาเงิน สมทบเราที่สมทบทุกเดือนไปให้ธนาคารพาณิชย์ สี่ถึงห้า ธนาคารปล่อยกู้ดอกแพงๆให้กับผู้ประกันตนมันเป็นธรรมไหมครับ แล้วเราขอให้จัดตั้งธนาคาร ด้วยเงินของเรา เราขอกู้เงินเราเองทำไมทำไม่ได้ครับ แล้วที่ปล่อยให้รัฐบาลกู้ ในรูปแบบพันธบัตรรัฐบาล หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน ทำไมปล่อยให้กู้ได้ ทำไมเอาเงินให้ธนาคารพาณิชย์ สี่ถึงห้า ธนาคาร มาปล่อยกู้ให้ผู้ประกันตนดอกเบี้ยแพงๆทำไมทำได้ครับ นี่เป็นคำถามใหญ่ๆที่จะต้องตั้งคำถามตลอดไปว่า เมื่อวานได้คำตอบแบบข้าราชการครับตอบอ้อมไปอ้อมมา น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงครับ ประเด็นที่สามปฏิรูปโครงสร้างสำนักงานประกันสังคมให้เป็นองค์กรอิสระโปร่งใส ตรวจสอบได้และให้ผู้ประกันตนมีส่วนร่วม ทำไมเราถึงเรียกร้องประเด็นนี้ครับ เพราะที่ผ่านมาข้อมูลเกี่ยวกับประกันสังคมนั้นเราเป็นเจ้าของเงินรับรู้น้อยมากครับ คณะกรรมการลงทุน สำนักงานประกันสังคมเอาเงินเราลงไปลงทุนหลายร้อยล้านหลายหมื่นล้าน เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยครับว่าท่านเอาเงินเราไปลงทุนที่ไหนครับ ลงทุนในโรงแรมศรีพันวา ลงทุนในกองทุนหลักทรัพย์อื่น ยังอยู่ไหมครับเงินของพวกเราที่เอาไปลงทุน ออกมาตอบได้ไหมว่าท่านเอาเงินเราลงทุนไปไหนบ้าง แล้วเงินเรายังอยู่ไหม หลายร้อยล้านนะครับหลายเป็นพันล้านนะครับ เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าเงินเราอยู่ไหน เงิน สองจุดห้า ล้านล้านนี้ท่านเอาไปลงทุนที่ไหนครับ ปล่อยให้รัฐบาลกู้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนี้ รัฐบาลจ่ายดอกไหมครับ กี่ปีได้คืนครับ นี่คือเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมเราอยากให้ประกันสังคมเป็นองค์กรอิสระ ต้องไม่มีอำนาจข้าราชการแทรกแซงต้องไม่มีมีอำนาจทางการเมืองแทรกแซงครับ เป็นองค์กรอิสระเหมือนปปช เหมือนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ต้องไม่มีอำนาจข้าราชการไปแทรกแซง ต้องโปร่งใสต้องตรวจสอบได้งบดุลคุณต้องรายงานผู้ประกันตน หลายสิบล้านคนทั่วประเทศ เผยแพร่ทางสื่อต่างๆให้ชัดเจนให้ผู้ประกันตนได้รับรู้ว่าเอาเงินเราไปลงทุนที่ไหนบ้าง ปัจจุบันนี้ข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมน้อยมากครับ เราแทบไม่รู้ความเคลื่อนไหวเงินของเราเลยว่าคุณหักเงินเราไปทุกเดือนคุณเอาไปไว้ไหน ประเด็นที่สี่การจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมต้องเป็นไปในสัดส่วนเท่ากัน รัฐบาล นายจ้างและผู้ประกันตน รวมถึงรัฐบาลจ่ายเงินสมทบพร้อมดอกเบี้ยส่วนที่ค้างให้ครบ ประเด็นนี้ก็คือ ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ลูกจ้างจ่ายเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฐานเงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นายจ้างจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์รัฐจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ น้ำท่วมใหญ่ ยุคนั้นใครเป็นรัฐบาลครับ คงจะค้นหาได้ไม่ยากใน Google นะครับ รัฐบาลช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือใครครับ คือพรรคไหนครับที่มาแก้กฎหมายให้รัฐ ลดการจ่ายเงินสมทบเหลือ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ลูกจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ นี่จ่ายเงินสมทบก็จ่ายไม่เท่า กันครับ แล้วปากบอกว่า ประเทศไทยต้องไม่มีความเหลื่อมล้ำจ่ายเงินสมทบยังไม่เท่ากันเลยครับ แล้วมันจะไม่มีความเหลื่อมล้ำได้ยังไงครับ ปากรัฐบาลทุกชุดก็เรียกร้องให้ความเสมอภาคต้องความเท่าเทียมประชาชนต้องเท่าเทียมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต้องเท่าเทียมเงินสมทบยังจ่ายไม่เท่ากันเลยครับ มาเรียกร้องความเสมอภาคนี่รัฐบาลทำเองครับ และทำไมสสปสชรัฐบาลจ่ายฝ่ายเดียว รักษาฟรีเกือบทุกโรค ทำไมจ่ายได้ครับ ทำไมเงินสมทบประกันสังคมเราจ่ายสมทบด้วยนายจ้างจ่ายสมทบด้วยทำไมรัฐจ่ายเท่ากันไม่ได้ครับ ประเด็นที่ห้าให้ผู้ประกันตนมาตราสามสาม สามเก้า สี่สิบได้รับสิทธิประโยชน์ที่เท่าเทียมกัน ตอนนี้มาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบนั้น สิทธิประโยชน์ไม่เท่าเทียมกับมาตราสามสิบสาม สิ่งที่เรานำเสนออย่าบิดเบือนครับ เรานำเสนอก็คือว่า ผู้ประกันตนที่ออกงานไปอยู่ใน สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบนั้น บางคนเขาอยากรักษา สิทธิประโยชน์เหมือนมาตราสามสิบสาม สามสิบสาม มาตราสามสิบสามจ่ายเงินสมทบเท่าไหร่เขาก็จะจ่ายเท่านั้น ยังมีอีกหลายคนที่อยากรักษาสิทธิประโยชน์ทำไมไม่เปิดไว้ เรายื่นข้อนี้ไปก็ไปบิดเบือนว่ามาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบจ่ายสมทบไม่เท่ากับมาตราสามสิบสาม แล้วสิทธิรักษาพยาบาลจะเท่ากันได้อย่างไรสิทธิประโยชน์จะเท่ากันได้อย่างไร นี่ไปบิดเบือนอีกครับที่เรานำเสนอก็คือว่าทำไมไม่เป็นวงเล็บเปิดไว้ ว่ามาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบถ้าเขาอยากรักษาสิทธิประโยชน์มาตราสามสิบสามไว้ก็เปิดให้จ่ายเงินสมทบเท่ากับมาตราสามสิบสามได้ครับ นี่คือสิ่งที่เราผู้ประกันตนทั่วประเทศเขาเรียกร้องครับ ข้อหกเพิ่มสิทธิประโยชน์สำหรับ ผู้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง เดือนสุดท้าย ปัจจุบัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย หก เงินเดือนหกสิบเดือนโดยเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้คนละ สามพัน พอกินไหมครับ ทำไมรัฐวิสาหกิจบำนาญเขาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือนเดือนสุดท้ายครับ ไม่ทำได้ครับ ทำไมประกันสังคมเพิ่มสิทธิบำนาญชราภาพให้เราไม่ได้ครับ ถ้าบอกว่ายอดจ่ายสูงทำไมไม่แจกแจงมาแล้วก็นำเสนอ ช่องทางออกร่วมกันเพื่อจะเพิ่ม อัตราเงินบำนาญชราภาพจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามพัน บาทมันไม่พอกินนะครับ วัยเกษียณการทำงานออกไป ค่าน้ำค่าไฟหมดแล้วครับแล้วคุณภาพชีวิตผู้กันตนจะอยู่อย่างไรครับ ทำไมฝรั่งต่างชาติบำนาญเขาถึงมีเดือนละแปดเก้าหมื่นครับ ทำไมไม่เอารูปแบบพวกนั้น มาศึกษามาเรียนรู้เพื่อจะพัฒนา ประกันสำนักงานประกันสังคมตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรพัฒนาเลยครับ เจ็ด ขยายกรอบเวลาในการเข้าถึงสิทธิพยาบาลกองทุนเงินทดแทนจนสิ้นสุดการรักษาตามคำวินิจฉัยของแพทย์ ในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน ขอให้เข้ารับการรักษาตามจริงจนหาย โดยไม่มีวงเงินจำกัด นี่คือสิ่งที่เราเรียกร้อง และประเด็นสำคัญที่ไปพูดคุยกันเมื่อวานนี้ณตอนนี้ รัฐบาลค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคม ขนาดไปแก้กฎหมายสมทบแค่ สองจุดเจ็ดห้า ลูกจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค้าง เงินสมทบอีก หกหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านครับ นี่รัฐบาลค้างครับ เมื่อวานเราได้คำตอบว่าสำนักงบประมาณก็จะ ทำเฉลี่ยคืนงบประมาณทุกปี แล้วผู้ประกันตนนายจ้าง ไม่หักเงินสมทบเดือนสองเดือนทำไมมีโทษครับ ทำไมรัฐบาลค้างจ่ายมาไม่รู้กี่ปีแล้ว ทำไมค้างจ่ายได้ครับ รู้ที่ไหน อายเขาที่นั่นครับ ไปคุยในต่างประเทศเขาจะเชื่อมั่นไหมครับ รัฐบาลค้างจ่าย ประกันสังคม นี่น่าอายไหมครับ ที่อื่นเขามีแต่ลูกจ้างนายจ้างค้างจ่ายประสบวิกฤตการประกอบธุรกิจนี่รัฐบาลค้างจ่ายครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้าน ที่นโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ต ยัดเข้าไปงบประมาณหกเจ็ดหกแปด ปีละแสนกว่าล้านทำไมทำได้ครับ นี่ค้างจ่ายกองทุนประกันสังคม หกหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านกี่ปีแล้วครับยังไม่หมดเลยครับ นี่คือสิ่งที่ เราไปเรียกร้องในนามของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เมื่อวานนี้ ผมสรุปมาให้พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทั่วประเทศได้รับรู้รับทราบ ว่าเราไปทำประโยชน์เพื่อ ผู้ประกันตน แบบไหนอย่างไร พี่น้องที่รักทั้งหลาย คำตอบทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อวานนี้ รองเลขาธิการประกันสังคม มาแทนท่านเลขาท่านเลขาติดภารกิจ ตอบอ้อมไปอ้อมมา ผมนั่งฟังคำตอบอยู่สรุปสุดท้าย ข้อเรียกร้องเพื่อประกันตนที่เรายื่นทั้งหมดที่จะทำได้คือการมีอำนาจรัฐครับ ลองให้ตัวแทนของเรา ตัวแทนของผู้ประกันตนตัวแทนของคนงาน ที่จะเข้าไปทำเพื่อคนงานเพื่อผู้ประกันตน สิบสี่ สิบห้า ล้านคนเข้าไปในสภา เป็นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจริงๆสิครับ งบประมาณแผ่นดินปีเดียวจ่ายหมดครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้าน โครงการดิจิตอลวอลเล็ตปีละหนึ่งแสนกว่าล้าน ทำไมทำงบประมาณได้ครับ เพื่อผู้ประกันตนเงินหกหมื่นกว่าล้านนี่ทำอะไรได้หลายอย่างครับทำไมจ่ายไม่ได้ครับ แล้วปากก็บอกว่าที่นายทุนไม่มีความเชื่อมั่นเพราะขึ้นค่าแรงขั้นตัดขั้นต่ำเป็นสี่ร้อยบ้างล่ะ เพราะ สหภาพแรงแรงงานเรียกร้องนู้นเรียกร้องนี้บ้างล่ะ แล้วนายทุนที่ไหนเขาจะเชื่อมั่นครับ รัฐบาลค้างจ่ายประกันสังคม มีหนึ่งเดียวในโลกมั้งครับคือประเทศไทย เงินหกหมื่นกว่าล้านคุณยังค้างจ่ายเลย แล้วนักลงทุนที่ไหนเขาจะมีความมั่นใจมาลงทุนในบ้านคุณครับ ต้องติดตามกันต่อไป และผมเน้นย้ำว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกติกานโยบายต่างๆคนที่จะทำเพื่อ พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตน ทำเพื่อกรรมกรคนงานคือตัวแทนของเราเท่านั้น เลือกตั้งครั้งหน้าเลือกพรรค ที่มีนโยบาย เพื่อผู้ประกันตนเพื่อคนงาน และเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ